พี่ครับ มันเอ้ยมัน
อเมซอนอเมซอน
ครับผมเอาลาเต้ หวานมากครับเข้มๆนะครับ ปั่นไม่ปั่น
ไม่ปั่นไม่ปั่น
ไม่ปั่นครับ แล้วก็สตรอเบอรี่โยเกิร์ตหวานปกติครับ
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตไม่มี
สมูทตี้
ไม่มี
มีเป็น mix berry ก็ไม่มีหรอกครับ
ใช่ครับ
ที่เป็นผลไม้หมดเลยนะครับที่นี่
มันจะมีแค่พวกชาเขียวชาไทยครับ
อ้าวอ๋อเหรอครับทำไมสักปกติผมสาขานี้ไม่ไม่เคยมีใช่ไหมครับ
ของเราเป็นไม่มี
เอาเอ่อ มีช็อกโกแลตมีโกโก้ไหมครับ
โกโก้มีครับ
เอาโกโก้หวานปกติครับ เย็นเหมือนกัน ไม่ได้กินไอ้สตรอเบอรี่สมูทตี้ได้ปะ